อาโออิผู้เป็นสภานักเรียนที่มีบุคลิกน่ากลัว แล้วก็น่าเกรงขาม ในสายตาของคนอื่นเนี่ยก็คงจะไม่กล้าเข้าหาเธอสินะ แต่วันนี้เราจะมาแปลงโฉม อาโออินะคะ ให้กลายเป็นสาวน่ารักค่ะ โอ้โห นี่มันเน็ตไอดอลนี่นา และแค่นั้นยังไม่พอ ชิโรมิก็มาด้วยนะ แถมนางเนี่ยมาพร้อมกับชุดบิกินี่ แมวเหมียว สาวสุดเซ็กซี่ขยี้หัวใจ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ แล้ววันนี้เราก็กลับมาอยู่กันในเกม Yandere Demo เช่นเคยนะคะอุ้ยทุกคน วันนี้นะคะ อา โอ อี เนี่ยเปลี่ยนไปนะคะเฮ้ยปกติแล้วเนี่ย อา โอ อี นะคะ จะเป็นผู้หญิงที่ห้าวๆแล้วก็น่ากลัวใช่ไหม แต่ว่าวันนี้นะคะ อา โอ อี เนี่ยมาเป็นสาวเมดแล้วก็น่ารักด้วยนะคะ เฮ้อ คือปอจะบอกว่าเจ้าของม็อดนี้นะคะ คือคนเดียวกับคนที่ปอเนี่ย เอ่อ เคยทำคลิปนะคะ เกี่ยวกับ โอ ซี เจ้าตัวนี้ไปนะคะ เป็นไงทุกคน น่ารักมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะ ปอบอกเลยว่าคลิปในวันนี้นะคะ ค่อนข้างพิเศษเลยนะ เอาละค่ะ เดี๋ยวปอจะมาบอกว่าใครนะคะที่เป็นคนสร้างม็อดสุดน่ารักอันนี้นะคะ มาให้เราได้ชมกันค่ะ จากช่องนี้เลยนะคะ เป็นชาวต่างชาตินะคะ อยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะทุกคน แต่ว่าปอเนี่ยอ่านชื่อภาษาญี่ปุ่นไม่ออกนะคะ ปอก็เลยต้องใช้เสียงของ Google นะคะ ก็คือช่องชื่อนะคะ ตามนี้เลยค่ะ
ゆっくりゲーム検証。
ก็อยากจะบอกว่าอาริกาโตโกเซมัสเอ้ยเฮ้ยทุกคนดูสิ จะบอกว่าเวลาที่เขานะคะ ตกใจเราเนี่ยหน้าตาของตัวละครนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ โอ้โห ดูดิโคตรน่ารักเลย คือเป็นมอดที่แบบว่าใส่ใจรายละเอียดมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยได้เห็นสีหน้าของตัวละครเนี่ยที่เปลี่ยนไปด้วยนะคะ อย่างตัวเรานะคะ ถ้าเดินเนี่ยก็จะเป็นแววตาแบบนี้ใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าเราลองหยุดเดินดูล่ะ ปึ๊บ อ่า เห็นไหมคะว่าก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เลยนะคะ นี่ เอ่อ ตรงหน้าของเธอเนี่ยมันคือสิวใช่ไหม เออ เหมือนว่า อาร์ โอ อี นะคะ จะมีสิวอักเสบที่บนหน้าด้วยนะคะ โอ้โห ขอภูมิใจนำเสนอมอดนี้มากๆเลยนะคะ ดูท่าเดินสิ เป็นไง อย่างชิลเลยนะ นี่เธอ อุ๊ย อย่าเพิ่งผลักฉันสิ เรามาถ่ายรูปด้วยกันไหมจ้าเพื่อน นี่เราเป็นเพื่อนกันนะจ๊ะ ทุกคนปอชอบมากเลยค่ะ ดูดิ นางแมวเหมียวยั่วหัวใจนะคะ มอดนี้นะคะ ปอเนี่ยนั่งทำอยู่นานเลยนะ คือแบบมันค่อนข้างงงแล้วก็ ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะคะ ก็ใช้เวลาในการติดตั้งมอดนี้นะคะ ไปประมาณครึ่งชั่วโมงเลยนะ เออ เฮ้ย นี่เหมือนฉันจะเจอฝาแฝดเลย เฮ้ย นั้นมัน อาร์ โอ อี นี่นา เฮ้ย อ้าว หวัดดีเพื่อน นี่เราเป็นฝาแฝดกันนี่นา เดี๋ยวปอจะลองเดินชนเขาดูนะคะ ปึ๊บ ว้าย อย่าทำฉันได้ไหม อะไรอ่ะ นั้นเธอทำท่าอะไรก็ไม่รู้ ทุกคนดูดิ เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยน่ารักมาก ว้าว หุยน่ารักสุดๆ เฮ้ย
Hmm.
โอ้โห สุดยอด คาวาอิมากๆเลย จะบอกว่าเวลาที่นางเนี่ยทำท่าแบบนี้นะคะ ดวงตาของนางเนี่ยก็จะมีรูปหัวใจอยู่ในตาด้วยนะคะ โหยทุกคน ต้องบอกเลยว่าเขาเนี่ยค่อนข้างจะเก็บรายละเอียดเลยนะคะ
Hmm.
นี่เดี๋ยวปอจะพาตัวละครนะคะมาลองหัวเราะดูเนาะ ไหนมาดูซิ อ่ะ อันนี้คือเป็นท่านั่งท่านอนปกติเลยนะคะ แล้วก็ เป็นท่าหัวเราะปกติเลยเนาะ อุ๊ย คือทำไงอ่ะ คือฉันอยากจะมีท่าทางเหมือนตัวละครตัวนี้บ้างอ่ะ ก็คือแบบว่า เอ่อ ทำท่าแบบว่าคล้ายๆเน็ตไอดอลเลยนะคะ โคตรน่ารักเลย คือคลิปนี้นะคะเป็นคลิปที่ปอเนี่ยพูดคำว่าน่ารักนะคะ
Hmm.
ได้หลายคำเลยนะ แต่ว่าทุกคนเนี่ยก็อย่าลืมไปนะคะ ต่อให้ อาร์ โอ อี เนี่ยจะแบ๊วแค่ไหนนะคะ สุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็คงยังทิ้งตัวตนของตัวเองไปไม่ได้หรอกนะคะ ไม่ว่ายังไงฉันก็ยังคงเป็นคนที่ชอบใช้กำลังอยู่ดีเนี่ยแหละ โอ้โห พูดแล้วก็ลงมือเลยนะคะ นี่ ต่อให้มอดในวันนี้นะคะ จะทำให้ อาร์ โอ อี เนี่ยเบลแค่ไหนนะคะ แต่ตัวตนของ อาร์ โอ อี นะคะ ก็คือเป็นคนที่โหดเหี้ยมนะคะทุกคน นี่ นายกำลังจะเดินไปไหนหรอ อ๋อ แจกขนมสินะ อืม ชืบ ฉันไม่ให้นายไปไหนหรอกนะยะ แล้วปอจะบอกว่าปอเนี่ยสามารถนะคะแปลงร่างเนี่ยเป็นคนเมื่อกี้นี้ก็ได้นะ เพราะว่ามอดนี้นะคะมันใส่มาให้หมดเลยค่ะทุกคนมันแบบว่า the best อะเออ เดี๋ยวปอจะมาลองแปลงร่างนะคะ เป็นอีกคนนึงให้ดูแล้วกันนะคะ เผื่อว่าเพื่อนๆเนี่ยจะจำนางไม่ได้นะคะ มา เดี๋ยวปอจะมาแปลงร่างเป็นชิโรมิให้ทุกคนได้ดูนะคะ ปรึ๊บ นี่ แมวเหมียวขยี้หัวใจมาแล้วค่ะ ปอว่านะอันนี้เนี่ยเหมือนเขาจะอัปเดตใหม่ด้วยนะคะ เพราะว่าท่าทางเนี่ยมันไม่ได้เหมือนกับคลิปเก่าที่ปอเคยลงไปแล้วนะคะ ดูสิท่ายืนโคตรน่ารักเลยนะหูยเอาจริงๆนะ ไม่เคยเห็นชิโรมินะคะ ในลุคแบบนี้เลยนะ โอ้โห ต้องขอบคุณช่องนี้เลยนะคะ ที่สร้างมอดนี้ขึ้นมาให้เราได้เล่นนะคะ ทุกคนมันดีมากๆเลยนะ โอ้โห ดูสิช่างน่ารักอะไรขนาดนี้ก็ไม่รู้นะคะ เออแล้วอาโอะ เฮ้ย เหมือนฉันจะเจอฝาแฝดตัวเองอีกแล้วน่ะ เฮ้ยทำไมเอ็งหน้าตาคล้ายๆฉันเลยวะเพื่อน เออ แต่ว่าตัวเรานะคะไม่มีปลอกแขนนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยไม่ใช่สภานักเรียนเนาะ นี่นางตัวปลอม ฉันรู้นะว่าเธอเนี่ยเลียนแบบฉันน่าฮือ ไหนดูซิว่าเขาจะตกใจเราหรือเปล่า อ้าว
Nope.
โอ้อย่านะ อย่าทำฉันนะ คือแบบว่ามันน่ารักมากๆเลยอ่ะ ทุกคนคือแบบว่าปอชอบมอดนี้มากๆเลยนะคะ หลักๆแล้วเนี่ยปอจะมารีวิวแค่ อาร์ โอ อี เว้ย แต่ว่าพอดีปอเจอชิโรมิด้วยนะคะ ก็เลยหยิบมารีวิวด้วยนะ เฮ้ย นั่นมัน อาร์ โอ อี นี่นะ เฮ้ยเพื่อนสวัสดี
Hmm.
ดูดิ ทำท่าโคตรน่ารักเลย โอ้โห เอาจริงๆนะ คลิปนี้เนี่ยแทบจะไม่ได้มาทำอะไรเลยนะ คือแบบมารีวิวมอดล้วนๆเลยนะคะทุกคน เรากลับมาที่ตัวละคร อาร์ โอ อี นะคะ รู้สึกถึงอะไรบางอย่างที่แบบมันสนุกขึ้นแล้วนะสิ เดี๋ยวเราจะกลับเข้ามาเอามีดในห้องนี้นะคะทุกคน เฮ้ย เดี๋ยวนะ นี่ โอ้โห เธอถือมีด แล้วมีดเนี่ยก็ปักไปที่หน้าอกของเธอเลยนะ อาร์ โอ อี นี่เธอไม่เจ็บเหรอจ๊ะ แต่ว่าบอกตามตรงนะคะว่าที่มันอยู่ตรงหน้าเราเนี่ย มันคือสิวหัวหนองหรือเปล่า เออ สวัสดีเพื่อนๆ ฉันว่านะพวกเธอเนี่ยก็คงจะไม่เคยเห็นฉันเนี่ยในลุคแบบนี้สินะ ทุกอย่างเนี่ยมันก็ได้เปลี่ยนไปแล้วละจ้ะทุกคน แต่ว่ายังไงแล้วความโหดเนี่ยก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมเลยนะคะ ปึ๊บ นี่ ไปไหนละจ๊ะ ว้าย หยุดนะ หยุด โอ้ยแสบตาชะมัดเลย ก็เป็นอีกหนึ่งมอดนะคะที่ปอเนี่ยขอยกให้เป็นที่หนึ่งของปีนี้เลยแล้วกันนะคะ คือปอชอบมากๆเลยนะคะทุกคน แต่ก่อนนะคะปอเนี่ยชอบอ่านชื่อของนางว่าอ้อยเว้ย แต่นางไม่ได้ชื่ออ้อยนะคะ นางชื่อว่า อาร์ โอ อี นะคะทุกคน เออ แต่ก่อนปอค่อนข้างเอ๋อไงเนาะ เอาละค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ ชอบ อาร์ โอ อี เนี่ยในลุคนี้หรือเปล่าคะ ยังไงวันนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามปอไว้ด้วยนะคะ ที่สำคัญนะคะ ต้องกดกระดิ่งไว้ด้วยนะ วันนี้ปอขอตัวไปก่อนแล้วกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ ดูคลิปปอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน